ทำไม เจ้าถึงให้เขาจัดการแบบนั้นเราควรจะรับช่วงต่อนะ
อินเดียตะวันออกจะได้รับประโยชน์ที่สุดถ้าเรากำจัดได้ทั้งราชาและประชาชน แต่เราไม่จำเป็นต้องลงมือเองพวกอินเดียมันโง่และเจ้าอารมณ์ เราแค่ให้พวกมันทะเลาะกันแตกกันเอง ฆ่ากันจนตายก็จบ หน้าที่ของเรา นั่งดูห่างๆคอยดูการแสดงก็พอ เราไม่ต้องลงแรง ไม่ต้องลงเงินด้วยซ้ำ
ใช่
แล้วนั่นจะไปไหนนะ
สมสิงห์บอกให้ข้าอยู่กับเจ้าตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัย
ที่ที่ข้าจะไปนะไม่จำเป็นต้องมีใครมาคุ้มกันนะ
ก็แล้วแต่นาง
คิดดูนะ ถ้าเขารักเจ้าจริง เขาคงจะยอมรับเจ้าตั้งแต่วันนั้น วันนั้น ที่เจ้าบอกให้เขายอมรับเจ้า ยอมรับอุดมการณ์ของเจ้า พระเจ้า ข้าจะได้เจอราชาของข้า อีกไหมนะ
ข้ารู้สึกถึงเจ้าลักษมีใบ ข้ารู้สึกว่าเจ้า ได้อยู่ใกล้กับข้า เฮ้ย
จะทำอะไรลงไปอ่ะ มาดามสุขิยาคามาค คนมันฆ่าคนมาจับมันเร็ว
ไหนไหนไหน
ไหนอะ
มาเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ย จับมัน
มาจับมันเร็ว
เฮ้ยปล่อยข้าปล่อยข้านะ
อย่าให้มันหนีไป
ปล่อยข้า
ข้าจะปล่อยเจ้าได้ยังไงข้าบอกแล้วถ้ามันอยู่ที่นี่มันจะสร้างปัญหามันจะสร้างแต่ปัญหาให้มันอยู่ที่นี่ไม่ได้
ใช่มันอยากจะฆ่าร้านนี้เราต้องทำร้ายมันเราต้องซ้อมมันเลยนี่นะนี่นี่
ซ้อมมันซ้อมมัน ซ้อมมันเลยนี่นะตีมัน
ไอ้ชั่วไอ้เลว
ซ้อมมัน ซ้อมมันเฮ้ยเฮ้ยซ้อมมัน
นี่นะ
ซ้อมมันซ้อมมัน
ท่านราชา ข้าไม่รู้ว่าท่านคิดยังไงกับข้า แต่ข้าก็ยังเคารพท่าน และก็ยังคงรักท่านอยู่เสมอมา ปัญหาก็คือ เราไม่มีทาง ที่จะระบายความในใจ ของเราออกไปได้เลย และเกมแห่งโชคชะตานี้ ทำให้ข้าไม่สามารถที่จะ ไปเจอท่านได้ ทั้งที่ข้าเห็นท่านอยู่หลายครั้ง จะคุยกับท่าน ข้าก็ยังไม่กล้า ท่านได้ย่างก้าว เข้ามาเหยียบพื้นที่นี้ ที่นี่กลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับข้า ข้ารู้สึกได้ถึงตัวตนของท่าน ข้ารู้สึกได้เลย
จัดการมัน
การมันเลย
จัดการมันเลย จัดการมันนี่นะ
นี่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยจัดการมัน
จัดการมันเลย
เฮ้ย
จัดการมัน
เฮ้ย
นี่เนี่ยนี่
เฮ้ยจัดการมันซ้อมมัน
นี่นี่
นี่ไฟชั่ว
นี่
เฮ้ย
จัดการมัน
ชั่ว
จัดการมันสิ
เฮ้ย
ชั่ว
จัดการมันเลย
เฮ้ย
มันหลอกเจ้านายของมัน
เฮ้ย
คนในรักไอ้คน
มันชั่ว
เฮ้ยจัดการมัน
ชั่ว
นี่เจ้ากล้าดียังไงถึงฆ่าองครักษ์ของรานีฮะ นี่
เฮ้ย
ชั่วจริงๆเลย
เจ้าจะต้องออกจากหมู่บ้านไปเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ยจัดการมัน
ใช่ไปเลย
ไล่มันไปเลย
เฮ้ย
จัดการมัน
ฆ่ามันเลยฆ่ามันต้องฆ่ามันเดี๋ยวนี้
มาก็ดีเลยรานี เจ้านี่มันฆ่าองครักษ์ของเจ้านะ
พระเจ้า นี่มันอะไรกัน
รานีเชื่อข้านะ ที่ข้าฆ่ามันเพื่อช่วยชีวิตเจ้านะ
ไม่เชื่อ
ข้าช่วยชีวิตเจ้านะรานีข้าช่วยชีวิตเจ้าไว้ ข้าช่วยชีวิตเจ้า
มันโกหกมันโกหก
จะไปฟังมัน
ใช่มันโกหก
จัดการมัน
ถ้าข้าโกหกนะ
จัดการมันเลย
จะลงโทษข้ายังไงก็ได้ แต่ฟังข้าก่อนได้ไหม
เงียบก่อนเงียบเจ้าคนบาปจัดการมันเลยจัดการมัน
เฮ้ย
เอาให้ตายเลยนี่
หยุด
โอ้
ให้โอกาสเขาพูดหน่อย
รานี มันคือสายลับของอังกฤษ ใช่ ข้าเห็นมัน กับพวกอังกฤษ ให้เหรียญทองกับมันด้วยรานีถ้าไม่เชื่อข้าก็ค้นตัวสิ
ใช่จริงเหรอเนี่ย ไปได้ยังไงเนี่ย
ค้นตัวมันเลยทุกอย่างเนี่ยจะได้ชัดเจน ลองค้นตัวมันสิรานีเชื่อข้าเถอะ ค้นตัวมันเลยเอาเร็วเข้าค้นตัวมัน ค้นสิ
ช่วยกัน
ไหนดูสิ เอาเฮ้ย
เชื่อข้าไหมรานี
ได้ เจ้าจะต้องเจอดีที่ยุยงให้เราแตกกับรานี
หยุด
เออ
ขอโทษทีนะคามา ไปซะ ถ้าข้าเปลี่ยนใจเจ้าได้ข้าเชื่อมั่นว่าชาวอินเดียทุกคนในประเทศจะกลับมารวมตัวกัน เพื่อที่จะต่อต้านชาวอังกฤษที่ทำร้ายพวกเรา
เจ้านี่เก่งมาก ราณีเก่งมาก เจ้าทำให้ข้าได้สำนึกผิดแล้ว ราณีจงเจริญ
ราณีจงเจริญ
ราณีจงเจริ ญ
อังกฤษต้องพ่ายไป
อังกฤษต้องพ่าย
อังกฤษต้องพ่าย
ราณีจงเจริญ
ราณีจงเจริญ
ราณีจงเจริ ญ
รกุณาถ ไปหาคำตอบมาว่าพวกโจรป่ารู้เรื่องแผนลับ การขนสมบัติของอังกฤษได้ยังไงขออภัยท่านราชา มีแต่ท่านกับหม่อมฉันที่รู้แผนการหนีเท่านั้น และท่านก็รู้ดีว่าต่อให้ข้าตายข้าก็ไม่มีวันทรยศแผ่นดินเด็ดขาดแล้วชาวบ้านธรรมดาธรรมดาแบบนั้น จะฉลาดขนาดนั้นได้ยังไงกันเล่าหลังจากที่ข้าปล่อยข่าวลวงแล้วพวกโจรป่ายังตามขโมยสมบัติไปได้ ข้าอยากรู้ว่าพวกมันรู้แผนเราได้ยังไง หัวหน้าของพวกมันต้องฉลาดมาก ใช่ราชินีของข้าไหม ข้ายังได้ข้อมูลของหัวหน้ากลุ่มนั้นทันทีรักุนาถได้พะยะค่ะ พี่น้องทุกคน ข้าเป็นยังไงบ้างล่ะฮะ นี่ละที่เรียกว่าความหัวใส บอกมาสิ ว่าใครกันที่จะหวังดีกับราณีไปมากกว่าข้า ไม่มีละ
แต่คามาเจ้าทำได้ยังไงกัน
หลังจากที่ข้าฆ่ามัน ข้าก็เอาเหรียญทอง กับปืนของอังกฤษยัดใส่ในเสื้อผ้าของมัน ตอนนี้ข้าจะได้รู้ว่าราณีกับกันกาดาราว ว่าทั้งสองคนนี้เป็นอะไรกัน
มาเถอะราณี
ไม่กอรี จะไปเถอะ ข้าจะตามไป
น้องข้า วันนี้โอกาสดีมากนะ ภรรยาทุกคนจะขอพรให้สามี
ไม่พี่ซามา ข้าไม่ได้ห่วงตัวเองหรอก แต่ข้าห่วงว่าตอนนี้ท่านราชา อาจจะ กำลังเจอกับปัญหาใหญ่อยู่ และปัญหานั้นเกิดขึ้นเพราะข้า
ทำไมล่ะ เจ้าทำอะไรไป
สมบัตินั้น
เจ้าทำดีแล้ว สมบัตินั้นจะถูกใช้เพื่อทำความดี
แต่พี่ก็รู้ท่านราชา มีหน้าที่รับผิดชอบส่งสมบัตินั้นให้กับพวกอังกฤษ พวกอังกฤษชั่ว จะต้องโทษราชากล่าวหาข้อหายักยอกทรัพย์แน่นอน
จะเป็นไปได้ยังไง จากมุมมองของอังกฤษ พวกโจรป่าเป็นคนขโมย
ก็ใช่ แต่ข้าก็รู้จักท่านราชาดี ท่านจะไม่ยอมทนให้สมบัติถูกขโมยแน่ มันเกี่ยวกับศักดิ์ศรีของเขา จะต้องเกิดสงครามแน่ และพวกเขาจะต้องเป็นฝ่ายเสียหายเอง เหล่าสตรีที่เอาใจช่วยสามี สนับสนุนสามี ก็จะต้องกลายเป็นม่าย เด็กๆจะกลายเป็นลูกกำพร้า ข้าอยากจะให้พวกเขามีชีวิตที่ยืนยาว ให้พวกนางอยู่กับสามีไปนานๆ รวมไปถึงข้า ตอนนี้สามีข้ากำลังลำบาก
สามีเจ้าเหรอ ไม่ ข้าหมายถึงว่าเจ้าไม่เคยบอก กับเรามาก่อนว่า เจ้ามีสามีนี่ เจ้าทำพิธีบูชาของภรรยาทุกๆปีนี่
ทำไมข้าจะบูชาไม่ได้ ข้าแยกกับสามีข้ามา แต่ข้าก็ยังเป็นภรรยาเขา ข้ายังหวังอยู่ทุกวันว่าวันหนึ่งเราจะได้พบกัน ผู้หญิงเหล่านี้บูชาพิธีนี้ก็ด้วยความหวังเดียวกันทั้งนั้น และข้าก็ต้องการที่จะเอาชนะพวกอังกฤษ ชิงหมู่บ้านต่างๆคืนมา
เราทุกคนก็ต้องการแบบนั้น
ข้าอยากจะคุยกับท่านราชาเรื่องความสันติข้าจะส่งจดหมายให้ท่าน
สันติเหรอนี่ท่านพูดอะไรอ่ะ
ข้าจะพยายามแก้ไขปัญหาต่างๆผ่านการเจรจา ยังไงเราก็ไม่อยากจะอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆไปตลอดเราจะกลัวพวกอังกฤษไปทำไมล่ะ มันจะดีกว่า ถ้าเราจะได้ออกไปอยู่ภายใต้สิทธิคุ้มกันของราชา
ว้าว เจ้านี่เยี่ยม พูดได้ดีมาก
แน่นอน ใช่เลย
ได้ ข้าจะเขียนจดหมายให้ราชาวันนี้เลย
นี่เจ้าว่าอย่างไงนะขามา
ข้าพูดความจริง
อย่างงั้นเหรอเจ้าเห็นด้วยกับนางงั้นเหรอ
นางจะเขียนจดหมาย ให้นางเขียนไปเลย เอาเลย
สักครู่ เจ้าเริ่มกินอาหารได้แล้วท่านราชาน่ะเขาไม่ห่วงตัวเองหรอก เขาไม่มากินอาหารหรอกนะ
เราเน่ะจะต้องให้เกียรติราชาใช่ไหม เขาน่ะไม่มีใครนอกจากเรา เยี่ยมมากท่านราชา ขอให้ท่านจงเจริญ เราน่ะ รอท่านอยู่พอดีเลย
ลืมไปแล้วหรือว่าวันนี้ ข้าอดอาหาร
อดอาหารเหรอ ท่านราชา มีแต่ผู้หญิงเท่านั้นที่จะอดอาหารในวันนี้
เจ้าคิดอะไรจันคิ ตั้งแต่ที่ราชินีหายไปกันกาดาก็อดอาหารมาตลอดในวันเทศกาล
ท่านราชา ได้ข่าวราชินีบ้างไหม
ข้าก็พยายามอยู่ตลอด
ท่านยังเชื่อว่าราชินีจะกลับมาไหม
ข้าเชื่อมั่นแบบนั้น
ขออภัยนะ แต่เหมือนกับว่าหลายปีที่ผ่านมา ราชินีไม่เข้าหาท่านเลย แต่ว่าท่านก็ยังรักราชินี แถมยังอดอาหารให้กับนาง
มันอาจจะเป็นมุมมองของเจ้า แต่ข้ามั่นใจ ตอนนี้นางคงกำลังทำตามธรรมเนียม และหลักการของนางอยู่ ถ้าเจ้าได้ทำตามธรรมเนียมประเพณีมาตลอดแล้วก็ ไม่แน่พี่ชายข้า อาจจะไม่ต้องตายก็ได้ เจ้าก็คงจะต้อง ไม่เป็นไม้ กินอาหารเถอะ
ราชากันกาดาราวเนวาคา เราจะคืนสมบัติของอังกฤษให้กับท่าน แต่เรามีเงื่อนไข ท่านจะต้อง ชิงสิทธิ์ของ11หมู่บ้านคืนมาให้กับเรา จากพวกอังกฤษ
ข้าราชาแห่งจันซีกันกาดาราวเนวาคา สัญญา และรับปากว่าจะคืนสมบัติของทางอังกฤษ และจะทวงคืนหมู่บ้านทั้ง11หมู่บ้านมาจากอังกฤษให้ได้ และจะประกาศปลอดภาษีตลอดไป ราชา กันกาดาราวแห่งจันซีขอสาบาน รกุณาถพะยะค่ะส่งจดหมายนี้ ให้กับกลุ่มกบฏในทันที ข้ามั่นใจว่าถ้าพวกเขาได้จดหมายนี้แล้วพวกนั้นจะยอมร่วมมือกับเรา แล้วเราจะได้ข้อมูลเรื่องผู้นำของพวกเขา ตามประสงค์พะยะค่ะ นี่ฟังนะ ไปตามคนส่งสารมา
รับทราบ
ในวังนี้มีคนแอบส่งจดหมาย ให้กับหัวหน้ากองโจรและไม่ว่ามันเป็นใคร เราจะต้องหาตัวให้ได้
ครับท่าน
เอาจดหมายนี่ไปให้หัวหน้ากองโจรและฟังนะ
ครับ
ไปซะ
กเนส
ว่ายังไง
นำจดหมายนี้ไปให้กันกาดาราวเท่านั้น
ได้เลยราณี ข้าจะส่งจดหมายนี้ให้เอง
จำเอาไว้ ห้ามให้ใครเห็นจดหมายนี้เด็ดขาดเลย
ได้ จริงพะยะค่ะ ข้าได้ยินมากับหูเลย คนส่งสารจะเอาจดหมายเอาราชาไปให้กับกองโจรด้วยล่ะ
หัวเราะทำไม
แผนเราได้ผล กันกาดาราวติดกับของเราแล้ว
ฟังนะทุกคน
โอ้โหมีอะไร
วันนี้ข้าจะส่งจดหมายให้กับราชากันกาดาราว และข้ามั่นใจว่าเขาจะรับฟัง และวันแห่งความทุกข์ของเรา ก็จะจบลงสักทีหนึ่ง
ราณีไม่ว่าเจ้าทำอะไรมันก็ดีกับเราทั้งนั้นเราเชื่อมั่นในตัวเจ้านะ
ราณีจงเจริญ
ราณีจงเจริญ
ราณีจงเจริญ ราณีจงเจริญ
รา
ณีจงเจริญ ราณีจงเจริญ
นี่ไม่ใช่แค่หน้าที่ของราณี แต่มันเป็นหน้าที่ของทุกคน ไปทำงานให้เสร็จนะ ข้าจะเลิกถือศีลอดก็ต่อเมื่อเจ้ากลับมา
ไม่ต้องห่วงนะ การเนจะต้องกลับมาแน่ ขอให้ท่านตกลงนะ
ข้ามั่นใจ ว่าหัวหน้ากลุ่มกองโจร จะยอมรับข้อเสนอของข้าอย่างแน่นอน